พ่อบอก
พร้อมยัง พร้อมยังลูกอ่ะ อ่ะพี่ภีมมา
นู่นตาม
อ่ะ
นู่นจับนี่
อ๋อ
ไป เลย จับ จับตรงอ่าง
อืมคุ้มเรื่องกันเหรอเออเออ
ตรงนี้บ้านกู ตรงบ้าน
บ้านอะไร
บ้านกูปอง
คูปองขี้หมาเหรอ
เออ
อ๋อ
สี่
เฮ้ย
ขี้ร้าย
อ๋อมา
ฉันจดแล้วไง
อ๋อ
อาจารย์มาว่าอันนี้
สอนสอนน้องด้วยใช่ไหม
ไป
ไป
ให้ให้เก็บ ให้พี่บิงเก็บไป
อ่าพี่ภีมเก็บให้
ให้เก็บ
เร็วเร็วเร็วทันเร็วเร็วพี่ภีมคือกันเร็วอ่าเร็วเร็วเร็ว
นุ่มเพกูไว้อะ
อ่าอ่า
กูแพ้
อ่าเร็วเร็วดิแพ้มันได้ไงเล่า
ฮะ
เร็วแพ้ไม่ได้
แพ้ไม่ได้คนไม่ให้เก็บนะ
เออเออเอาดิ
ไปแข่งกัน
แข่งกันเลย
แพ้เจ็บ
อ่ะ
ไป
อ่ะ
สู้ไม่ได้
โอ้ สู้ไม่ได้ สู้ได้ไหม โอ้โห